เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ต้องฟังข่าวนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook พืชเศรษฐกิจไทย โดยได้อัปเดตข่าวดีว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เตรียมเงิน 30,000 ล้าน ให้เกษตรกรกู้คนละ 100,000 ใครอยากทำปศุสัตว์ทำประมง ปลูกผัก ติดต่อได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาหรือสำนักงานปศุสัตว์นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายประภัตร โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวระหว่างเป็นประธานพิธีมอบโคโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตร ตามพระราชดำริสานฝันสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร มีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องเกษตรกรให้ทราบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เตรียมเงินจำนวน 30,000 ล้านบาทเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรกู้รายละ 100,000 บาท เพื่อต่อยอดทำธุรกิจ ใครอยากทำปศุสัตว์ทำประมง ปลูกผักหรืออะไรที่เป็นด้านเกษตรสามารถกู้ได้แล้ว ได้คนละ 100,000 บาท สามารถติดต่อได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขา หรือสำนักงานปศุสัตว์สำนักงานประมงจังหวัดอำเภอ และเกษตรอำเภอได้ทุกจังหวัดนะคะ นี่คือการอัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook พืชเศรษฐกิจไทย แจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ นายกรัฐมนตรีเตรียมเงิน 30,000 ล้านไว้ให้พี่น้องเกษตรกรกู้คนละ 100,000 บาท